สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาเรียนศิลปะกับครูต้นนะครับ
ชั่วโมงนี้เรามาวาดรูปร่างรูปทรงอิสระกันนะครับ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนร่างภาพด้วยดินสอเบาๆลงบนกระดาษนะครับ ดังตัวอย่างที่ครูร่างไว้แล้วนะครับ ให้นักเรียนร่างตามใจชอบเลย ขั้นต่อไปคือการระบายสีคุณครูจะเริ่มจากก้อนเมฆก่อนนะครับ ก้อนเมฆครูจะใช้สีปานกลางนั่นคือสีฟ้าก่อน เสร็จแล้วตามด้วยสีเข้มนะครับ คือสีน้ำเงิน ในส่วนที่โดนแสงน้อย ส่วนที่เป็นแสงคุณครูใส่สีเหลืองเข้าไปด้วยให้เป็นสีของพระอาทิตย์นะครับ ระบายสีให้ไปในทิศทางเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปคือการระบายสีของใบไม้ครับ ใส่สีเหลืองอ่อนนะครับ ส่วนที่โดนแสงมาก แสงเข้าทางขวามือครับ ต่อไปก็จะเป็นสีปานกลางนะครับ นั่นคือสีเขียวอ่อน ระบายสีให้ทั่วนะครับ ให้ผสมกับสีเหลืองด้วยครับ ระบายลงมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพนะครับ เมื่อระบายสีเขียวอ่อนแล้วนะครับ สีต่อไปคือสีเข้มนะครับ ใช้สีเขียวเข้มนะครับ ระบายลงไปให้เต็มพื้นที่ที่เหลือ ระบายให้เข้ากับสีเขียวอ่อนด้วยครับ ระบายทั้งสามต้นเลยนะครับ
Wanna get you right now. Need to take me no bomb. Heart goes be so gone. Splash on my day. Wanna get you 당장. 매일 해 답답해.
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะระบายในส่วนของลำต้นของต้นไม้นะครับ เราจะระบายสีอ่อนนั่นคือสีเหลืองด้านขวามือของลำต้นนะครับ ต่อไปเป็นสีปานกลางครับ สีส้มนะครับ ระบายทั้งสามต้นเลย และส่วนต่อไปคือส่วนที่โดนแสงน้อยนะครับ คุณครูจะใช้สีน้ำตาลครับ เป็นสามเฉดขั้นตอนต่อไปคือการระบาย background ซึ่งเป็นภูเขานะครับ คุณครูจะใส่สีฟ้าเพื่อให้ดูระยะไกลๆออกไปนะครับ เสร็จแล้วคุณครูจะใช้สีปานกลางนั่นคือสีเขียวอ่อนนะครับ ระบายลงไปให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพนะครับ เมื่อระบายสีเขียวอ่อนเสร็จแล้วนะครับ สีต่อไปคือสีเขียวเข้ม ซึ่งเป็นส่วนที่โดนแสงน้อยครับ ระบายให้เต็มในส่วนที่เหลือครับต่อไปเรามาระบายสีพื้นหญ้ากัน คุณครูเริ่มจากสีอ่อนเหมือนเดิมครับ นั่นคือสีเหลืองครับ ระบายให้ทั่วนะครับ ต่อไปเป็นสีปานกลางสีเขียวอ่อนครับ ระบายให้ทับสีเหลืองลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้สีเข้าและกลมกลืนกัน ต่อไปเป็นสีเขียวเข้มครับ เป็นสีสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ภาพดูมีมิติ มีความตื้นลึกไกลใกล้มากขึ้นนะครับ ระบายในส่วนที่เป็นเงาของต้นไม้ด้วย ต่อไปจะเป็นการตัดเส้นนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียดของภาพ คุณครูเลือกใช้สีเขียวเข้มนะครับ ตัดเส้นลงไปก่อน และระบายเพิ่มเติมในส่วนที่ยังไม่เสมอกัน ต่อไปคุณครูใช้สีเข้มขึ้นนั่นคือสีน้ำเงินนะครับ เพื่อคัดภาพให้ดูเด่นชัด และมีมิติมากขึ้น หรือจะเลือกใช้สีดำก็ได้
Wanna get you right now, yeah. Need you take me no bomb, yeah. Heart
เสร็จแล้วครับในการใช้รูปร่างรูปทรงอิสระในการวาดภาพ เด็กๆลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ สัปดาห์หน้าคุณครูจะพาวาดรูปอะไรรอติดตามชมกันนะครับ บ๊ายบาย